นะครับ ก็จับอะไรเนี่ยนางสาวกอไก่ ตบทรัพย์ไก่เกลี่ยทรัพย์อะไรก็ว่าไปเมื่อกี้ดูนะนางสาวกอไก่ก็ร้องไห้ร้องห่ม ว่าเนี่ยทำไมต้องเป็นกูคลิปเสียงมึงอัดทำไมอัดเสียงกูทำไมกูสาช่วยมึงเคลียร์จนจบแล้วนะ เงินทองก็เป็นค่าจ้างเลย นางสาวกอไก่ร้องไห้ครับ เพราะอะไรเริ่มต้นจิตอาสาเป็นคนดีปราบโกง ปราบแชร์ลูกโซ่เอาชิบหายตอนสุดท้าย ดันไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทแชร์ลูกโซ่ ฉ้อโกงประชาชน ช่วยผู้เสียหายด้วยเรียกเงินเรียกทองเสร็จอ่ะกูได้10 20% เอาไปเป็นที่ปรึกษาพวกแชร์ลูกโซ่ด้วยเก็บเงินค่าถ่ายเอกสาร 6-7 ตอนสุดท้ายแม่งก็จบ เพราะอะไร เราแม่งไม่ใช่ทองจริงมันทองปลอม พอเริ่มต้น ทำตัวเป็นนางฟ้าเป็นอะไรต่างๆพระเอกช่วยเหลือประชาชนเอาชิบหายสุดท้ายเก็บตังค์แม่งก็จบชีวิตแม่งไม่มีหาเลยมันไม่ชัดเจน เราอยากช่วยก็ช่วยบอกไปเลยเราอยากจะ ว่า ให้ใครมาจ้างเราก็พูดให้ชัด แยกให้ชัดพอแม่งสับสนเอ้านี่มาช่วยเหลือกูสุดท้ายไปเรียกเงินจาก บอสพอได้ค่าเสียหาย10 ล้าน20 ล้านอ้าวขอ20สักพักไปช่วยบอสพออีกอ้าวสรุปแล้วมึง อยู่ฝ่ายไหนเนี่ยสังคมแม่งก็สับสน บอสพอแม่งก็เคี่ยวเอ้าตายหามารีดตังกู นะส่วนบอสพอจะสีเทาหรือสีขาวก็แม่งก็รู้เนี่ยถ้าแม่งสีขาวต้องจ่ายตังค์ไหมล่ะสีเทาต้องจ่ายไหมกูไม่รู้กูก็ไม่รู้หรอก นะ เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีหาเลยชีวิตแม่งไม่มีหาเลยซับซ้อนสุดท้ายก็คือมึงจะเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกไปเลยแต่อย่ามาเป็นผู้ร้ายตอนจบ นะมึงจะช่วยผู้เสียหายก็ช่วยไปแต่ไม่ใช่ช่วยผู้เสียหายเสร็จเรียกตังค์ มาได้แล้วเอา 20% อันนี้ไม่ใช่ช่วยแล้วเรียกรับจ้างทวงหนี้อย่างพี่เดนะพี่เดรับจ้างทวงหนี้ใครมาปุ๊บเก็บเปอร์เซ็นต์แม่งชัดแต่ถ้าช่วยก็ช่วย แม่งไม่ชัดไง ชัดเลยจบ แต่คราวนี้พอไม่ชัดก็โอ้ยเป็นจิตอาสาทำมารับไป20สักพักหนึ่งไปไง the icon มีปัญหาคนโจมตีเก็บค่าถ่ายเอกสารที่600,000มันเป็นธุรกิจมันกลายเป็นสลับซับซ้อนไป คนก็เลยไม่รู้ว่าเอา รับ2 ทาง3 ทางหรือเปล่าเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ย ไอ้นางสาวกอไก่เนี่ย ไม่มีหาเลยหรอก นะเรื่องราวมีแค่เนี้ย นะครับ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเอาให้ชัด มึงจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือมึงจะอะไรต่าง นะเดี๋ยวจะดูนะ ว่านางสาวกอไก่เขาพูดอะไร ฟังเสียงเขานะก็เห็นใจเขาอยู่อ่ะ เราก็ไม่รู้เขาตบทรัพย์หรือไก่เกลี่ยต้องรอศาลตัดสินนะแต่ลองฟังเขาดู เสียงให้สัมภาษณ์อ่ะ บานเลย นะวันเนี้ยเขาไปให้การที่กองปราบเขาเริ่มจะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนางก็เครียดคนไปด่านางด่าลูกด่าอะไรต่างเอาลองฟังเสียงกันนะ แล้วก็ผมไม่ชี้ผิดที่ถูกนะแต่แม่งเป็นบทเรียนว่า นะมึงจะเป็น จิตอาสาก็เป็นไปมึงจะรับจ้างก็รับจ้างคือมึงต้องชัดอย่างพี่เดชเนี่ยแม่งชัด ไม่มีอะไรหรอก นะครับเดี๋ยวฟังนะแล้วก็เป็นบทเรียนนะครับฟังนะ
สำคัญที่จะเอา คลิป100 กว่าคลิปอ่ะมีกูคนเดียวเหรอที่พูดเรื่องเงินอ่ะมีกูคนเดียวเหรอแล้วถามกูสักคำไหมว่ากูพูดเรื่องเงินอะไร กูพูดเรื่องเงินแบบไหนเพราะกูไม่เคยอัดมึงไงแต่มึงอัดกูเนี่ยมึงต้องการอะไร กูเกลียดยังไงกูไม่ทำอย่างนั้น ตลอดชีวิตต่อจากนี้จะไม่เคยอัดเสียงใครมาคุยกับกูได้เลยกูไม่อัดเสียงใครเพราะกูไม่ได้ทำผิดอะไร ฟังนะกูไม่เคยอัดเสียงใครดังนั้นกูไม่ทำผิดอะไรมึงทำอะไรความจริงเท่านั้นที่จะทำร้ายตัวมึงเอง
ปฏิเสธว่าเราไม่เรียกรัฐเหรอคะ
วันนี้ขอก่อนค่ะขอนก่อนนะคะ10 ล้านเคลียร์นะคะสิ่งที่เคลียร์ต่อจากนี้ขอเคลียร์เพื่อลูก ขอเคลียร์เพื่อพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่ากระทบกับครอบครัวพัดมากไปกว่านี้อย่าไปวนบ้านพัดมากกว่านี้เพราะพวกคุณเคยกินเคยขี้ที่บ้านกูมาแล้วบ้านออฟฟิศแม่งห่างกันซอยเดียววนอยู่นั่นแหละ ลูกกูอยู่บ้านไม่ได้เลย ไม่รู้ใครอะ ฝากแล้วกัน ลูกไม่เกี่ยวเข้าใจไหมจะไม่แถลงเลยนะจะเอาเอกสารให้เฉยๆเลยนะ ถ้าไม่ไปยุ่งกับลูกกูเนี่ย มึงยังรักลูกมึงเลยมึงกลัวคนอื่นอุ้มลูกมึงกลัวอุ้มมึงอะมึงไม่กลัวมึงคิดว่ากูรักลูกกูบ้างเหรอ ถูกไหมมีใครไม่รักลูกบ้าง นี่คือประเด็นสำคัญที่จะแถลงสั้นๆวันนี้เราจะไม่แถลงอีกจะไม่ออกรายการอะไรอีก ถ้าผิดว่าพระปิตังผิดถ้าถูกให้ความเป็นธรรมกูด้วย10 ล้านกูเอาไหม20 ล้านกูเอาของใครไอ้ 20% กูเอาของใครไหมประเด็น600,000มันอยู่ในนี้ค่ะ เปิดมาเถอะพี่ทนายรับอะไรจากมันมาพี่ทนายถามหนูด้วยแชทไลน์มันเนี่ยหนูไม่เคยลบพี่สักวันหนึ่งจากความจริงสองทางมันต้องกระทบกัน มันมาหาหนู3 เดือนผ่านไปหายหัวไปกูบอก18 ข้อมึงแก้ให้ได้ก่อน ถ้ามึงไม่แก้วันนี้มึงเกิดแล้ววันยังไงพอเกิดแล้วเริ่มต้นมาหากูนัดกูโทรหากูขอเจอกู และทุกอย่างที่มึงนัดกูมึงเจอกูมึงเอาแผนงานไปจากกูเพราะกูเป็นคนแก้ปัญหาทั้งระบบบวกลบกูแก้ได้หมดเพราะกูมองส่วนกลางกูมองว่าเหี้ยประเทศชาติจะชิบหายไอ้เหี้ยผู้เสียหายเขาจะไม่ได้รับเงินคืนมึงอะทำผิดไม่ได้ตั้งใจมึงก็ต้องแก้ กูมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่สุดท้ายมึงอัดกูไม่เป็นไรกรรมอยู่ที่มึงเคยพูดไปแล้ว ฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่มันไปถามพัดเป็นบริษัทที่ปรึกษานะไม่ใช่ทนายต้องขออภัยสำนักงานกฎหมายที่ทำถูกต้องพัดเป็นสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายและธุรกิจพัดทำธุรกิจพัดทำมาหากินทุกคนดังนั้นวันนี้พัดขายความรู้ขายประสบการณ์ขายผ่านเส้นตายมาตั้งหลายอย่างแล้วอะล้มเหลวมาเยอะมากแล้วอะทำไมอะ จะเอาประสบการณ์ที่ดีๆของตัวเองไปนำเสนอคนอื่นเพื่อให้ทุกคนแก้ไขปัญหาได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันผิดใช่ไหมถ้าวันนี้เราจะเป็นคนกลางถ้ามันไม่กลางจริงๆเนี่ยมันไปดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือร้ายกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะกลางได้ไหมในสังคมอันนี้คือ3ประเด็นที่อยากจะเคลียร์เรื่อง10 ล้านเคลียร์ 20% เคลียร์ 600,000 มันเป็นอยู่ในแผนงานซึ่งพัดจะไม่พูดไปมากกว่านี้เพราะไม่งั้นมันจะกระทบนะคะอีกประเด็นหนึ่งสำคัญมากๆพัดฝากบอกพี่ทนายพี่ทนายทำหน้าที่เต็มที่พัดอยากเห็นสังคมมิติใหม่ๆถ้าวันนี้พี่ไม่ผิดไอคอนไม่ผิดมันจะเกิดมาตรฐานใหม่ๆพี่ทำให้ คลิป100 กว่าคลิปอ่ะมีกูคนเดียวเหรอที่พูดเรื่องเงินอ่ะ
ก็ฟังแล้วเป็นไงครับ นะ ไม่รู้จะสงสารเธอหรือสงสารผู้เสียหายหรือว่าสงสาร the icon สงสาร บอสพอก็แล้วแต่นะ พี่เดชาแม่งก็ไม่ใช่ศาลด้วย นะกูก็เอามาเล่าให้ฟังว่าไม่รู้แม่งเกิดอะไรขึ้นในสังคม กูก็เหนื่อยแทนในวันๆไม่รู้อะไรต่ออะไร นะครับ ไม่รู้แม่งเกิดอะไรขึ้นในสังคมมันก็ตัดสินกันเอง พี่เดก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก น้องผู้หญิงคนนี้ นะเราก็ไม่รู้เขาผิดหรือเปล่า นะเขาไปช่วยเหลือทุกคนหรือเปล่า หรือว่าเขาตบทรัพย์เราก็ไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนก็ดูกันเองนะพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะ กระดกวายไปครับ นะกระดกมาเรียบร้อยแล้วพี่เดก็ แม่งก็มีหน้าที่แค่นี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะบอกอย่างนะพี่เดแม่งไม่มีการตบทรัพย์ นะเพราะพี่เดแม่งเป็นคนอย่างนั้น นะครับไม่มีอะไรถ้าจะรับจ้างก็บอกรับจ้างช่วยก็บอกช่วยคือพี่เดแม่งคนชัดแล้วผมแม่งไม่ใช่วีรบุรุษและโล่นะ คนดีของแผ่นดินอะไรเนี่ยไม่ต้องเสือกมาให้กูนะกูไม่รับหรอก นะเพราะไอ้บริษัทแจกโล่เนี่ยเก็บคนละ60,000เพื่อนกูก็ทำกิจการพวกนี้ ใครอยากได้รับโล่คนละ60,000 50,000นะครับกูไม่อยากได้มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรถ้าเกิดว่ามึงเหี้ยแต่รับโล่ นะ จุกรูพรุ่งนี้พี่เดก็ไปเที่ยวเมืองจีน นะครับพี่เดเหมือนอย่างยังครับ จุกรู นะครับ คือคนเราเนี่ยมันเวลามันทำเหี้ยมันก็ต้องรับกรรมอ่ะไม่ได้หมายถึงน้องผู้หญิงนะหมายถึงคนทั่วไปนี่มีข่าวอีกแล้ว มีข่าวนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวกูดูนะข่าว ดาวแปดแฉกลงข่าว เฮ้ยใครอีกทนายบอสพอเผยหนึ่งในทนายดีมทีมโทรศัพท์รีดเงิน7 ล้านแลกไม่พาเหยื่อแจ้งความนี่ดาวแปดแฉกดูเป็นโพสต์ดิ นะครับ ทนายดีมทีมนะครับเรียกเงิน7 ล้าน บางคนแสดงความคิดเห็นบอกเดาไม่ยากครับพี่เด แต่ ทนายดีมทีมหรือทนายอเวนเจอร์อะไรต่างนะ จำไว้อย่างนะ ครับคนอย่างกูไม่มีเรียกเงินเรียกทองถ้ากูเรียกเงินเรียกทองนะกูไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดอะไรต่างๆให้ความรู้ประชาชน นะแล้วแม่งไม่ต้องยกมือไหว้กูอะนะเพราะกูต้องสอนหนังสืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ไปเดากันแล้วกัน ไปเดากัน ว่าทนายคนไหนไปเรียกเงิน